อ่าต่อไปเลยไปไหนกันนะ
ต่อไป
มันชื่อร้านอะไรคะที่ปูจ๋าแนะนำ
จำชื่อร้านไม่ได้อ่ะแต่มันเป็นร้านที่ดังใน
ไม่รู้อ่ะ
TikTok นะคะทุกคนต้อง
แล้วณตอนนี้เราเรียกว่าเลเวลของนิตากับปูจ๋าใครสูงกว่ากันคะในเรื่องของการแต่งหน้า
ปูนะ หนูว่าปูหนูว่าปูเพราะเหมือนเขามีแบบ
ปูยังสูงกว่าอยู่
อย่างอันนู้นอันนี้เล็กๆน้อยๆยิบย่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี item เยอะแยะมากมายใช่ไหม
ใช่ blush เยอะที่ทาตาเยอะบางทีก็แบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบที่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 นี่ที่ปัดขนตาไฟฟ้า
ฮะ
จริงเหรอ
ที่ที่ดัดที่ดัดขนตาไฟฟ้า
จริงเหรอมีคอมเมนต์ถามว่านิตาแต่งหน้าไปโรงเรียนเปล่าคะ
คะ
แต่งหน้าไปโรงเรียนไหม
แต่งแต่ว่าไม่ได้แต่งแบบตาแต่งแค่แบบทาแก้มทาปาก
แต่งอ่อนๆใช่ไหม
ใช่
นินิตาทากันแดดทุกวันเปล่าฮะ
ทาทุกวัน
อืม
ทุกวันนี้หนูตื่นมาก็เจ็ดโมงสิบกว่าแล้วอะ
ไม่ทาเลยเลย
แล้วก็
ไปเลย
ไม่ล้างหน้าด้วยนะตื่นมาก็คือแบบว่า
ไม่ล้างหน้า
ล้าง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 ก็แบบว่า
จะเอาเวลาที่ไหนมาแต่งคะ
ก็คือแค่ลุกไปแปรงฟันยังแทบจะไม่ทันอยู่แล้วเลย
อ่านิตาทาตัวอะไรบ้างคะตั้งแต่ตอนเช้าออกก่อนออกจากบ้าน
ก็ทาครีมบำรุงผิวแล้วก็ทากันแดด
อ๋อสองอย่างแค่นี้ แล้วก็ ลิปมัน
ทาบ้างไม่ทาบ้างไม่
น้ำหอมน้ำหอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เนี่ย
ไม่ใช่บ้านไหนบอกได้มี
ต้องให้ซัก ซักไปซักมาใช้เป็นสิบ <laughs> แล้วเด็กจิ๋ว
บางทีบอกว่าฮะ
เด็กจิ๋วว่าเผื่อวันที่มีเวลาคะตื่นเช้า
วันที่มีเวลาก็หวีผมทาลิปมันฉีดน้ำหอม
พี่ผมต้องพูดด้วยเหรอ
เอาแล้วคนทั่วไปเขาไม่หวีผม
เขาหวีทุกคนอ่ะ
เออ
ก็บางวันหนูตื่นเช้ามาหนูก็ไม่หวีไปให้เพื่อนหวีที่โรงเรียนแทน
เอาอ่าตกลงหวีผมแล้วทำอะไรอีกนะ
จริงๆเพราะว่าเพื่อนหนูเขาพกหวีทุกวันก็ ถ้าตอนเช้าส่วนใหญ่ไม่ทาอะไรเลยอะถ้ามีเวลาถึงจะทากันแดด
ถ้ามีเวลาทากันแดดตัวเดียว
ใช่แค่นี้
ไม่ทาครีมบำรุงอะไรเลย
ไม่ทาค่ะทาก่อน
แล้วก็เดี๋ยวนี้เด็กจิ๋วก็ชอบฉีดน้ำหอมใช่ไหม
ใช่มีน้ำหอมเยอะด้วย
น้ำหอมมาฉีดทุกวัน
นี่ตอนนี้ใช้ตอนนี้อยู่ค่ะ
นี่อะไรคะ ไอ้ที่ปัดขนตาใช่ไหม
ไม่ใช่เซรั่มเซรั่มหน้า
อ๋อ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่นี้ดี
ดีจริงเหรอ
ดีจริง
ก็ดีจริงนะคะ
ซื้ออันไหนคุ้มกว่ากันอ่ะอันนี้ไม่เลย
อันนี้อันนี้อันนี้เพราะว่าตอนแรกอะซื้ออันเล็กไปลองใช้ดูว่ามันเท่าไหร่
คำนวณดู อันนี้เท่าไหร่สิบนี้สามสิบโอ้ยอันนี้คุ้มกว่าเยอะเลยประหยัดไปหกสิบบาท
อันนี้
โอเค
เอาดีไหมอ่ะ
<laughs> ดี
ดีเอาเลย
แต่ว่าไม่มีตังค์
โอ้เดี๋ยวให้ยืม
อันนี้คือครีมกันแดดใช่ไหมคะ อ๋อของเลิฟโพชั่น
แต่ว่ามันไม่ใช่เนื้อแบบเนื้อแบบที่เราซื้อ
ลองดูลองดู มันหนืดปะ
นี่เท่าไหร่อ่ะสองร้อยเก้าสิบ
ขอลองทาหน่อย
มันปะทาแล้วมันปะ
มันเอ้ยก็โอเค ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมดีนะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าใช้อันนี้ดีไม่มีกลิ่น
ขอดมหน่อย เนื้อดีปะเอ้ยก็โอเคไม่มัน
อันนี้อะไรอันนี้รองพื้นเหรอ
เอ้ยอยากได้ครีมกันแดดหน้าอยู่พอดีอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย I'm sorry
อืมขาวไป
คือว่าหนูต้องเราซื้อของต้องดูรีวิวมาก่อนไหมคะ
ดูค่ะ
ดู
ดูบ้างไม่ดูบ้าง
ตาม TikTok ใช่ไหม
ใช่
ทุนอะไรมากกันคะระหว่างของกินเครื่องสำอางเสื้อผ้า
ของ
ของติ่ง
ของของติ่ง
ของติ่ง
อยู่ลงทุนแหละ
ของติ่งแน่นอน
ของติ่งเสื้อผ้าเครื่องสำอาง
ของติ่ง
เหมือนกัน
เอาจริงอะเสื้อผ้าเพิ่งมาซื้อเยอะคือแบบช่วงนี้เอง
ที่หนูเมื่อกี้ เมื่อกี้หนูประหยัดตังค์ที่หนูไม่ซื้อซื้อแถวนั้นหนูจะเก็บไว้ซื้อของติ่ง
อือหือ
ก็แต่ตอนนี้ไอซื้ออัลบั้มของเจมีไนน์กับโฟร์เลยนะซิงเกิลใหม่อะ
เหรอ
you ซื้อยัง
ยังไม่มีตังค์เก็บตังค์ไว้คอนเสิร์ต
อะซื้อนี้ดีกว่าคิงแมเดีย
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
เดี๋ยวไอ้ค่อยไปดูโปรทางนั้นมันจะมีลดอยู่
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
มันดีกันครับยี่ห้อนี้
Love Potion ของซอการ์ดไง รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
อธิบายเร็วดียังไง
มันดีไงครับนิตา
หนูว่าหนูใช้นี้แล้วมันดีนะหน้าหนูแบบไอเนี่ยแบบหน้าหายแห้งเลย
มันแค่ทำให้ผิวชุ่มชื้นอะไร
อืม
ใช่ปะ
แบบนี้อันนี้เนื้อดีนะเนื้อดี
อันนี้ดูอยู่ก็ว่าจะซื้อไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นขุยอ่ะไม่ไม่หนืดมากด้วย
มันมันแตกตัวเป็นน้ำปะ
อืมอืมอืม
เออหรือเอาดีอันนี้
ไอซื้อไปแล้วเนี่ยเอาน่ารัก
น่ารัก
หน้าแพ็กเกจมันน่ารักดีดูดิ
ก็ปกติ
บางอันมันน่ากลัวไงไม่กล้าใช้
เฮ้ยแต่ทาไปมันแบบเออมันซึมอยู่นะมันไม่แบบแบบเข้า
เอ้ยแม่หนูอยากได้เจลแต้มสิวชับบี้อ่ะ
ยังไม่หมดเลยหมดยัง
ไอใช้หมดแล้ว
ไอ้ยังใช้ไม่หมดเลยใช้ไม่ถึงครึ่งเลยใช่ไหม
จริงเหรอไอใช้มาแล้ว
อันเนี้ยละไอ้แบรนด์นี้น่ารักมาก
อืม
แผ่นแปะสิวอะค่ะ
น่ารักมากแผ่นเปียกสิวชับบี้
อ๋อแผ่นแปะสิว
ซื้อดีจะได้ไม่ต้อง
เนี่ยแผ่นแปะสิวอะ
พิมจะได้ไม่ต้องสั่ง
เอาแบบไหนดีอ่ะอุ้ย
สั่งมันก็เปลือง
เนี่ยดูแผ่น
โอ้เด็กกี่ว่า
ซูมชอบมากเก็บเดี๋ยวนี้ค่ะ
อะไรอะไรอะไร
ดูแพ็กเกจแผ่นแปะสิว
กดซื้อดีไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
คุณแม่ร้านนี้แม่ของวัยรุ่นเหรอคะหรือไงฮะ
อ๋อนี่ไงแม่ซื้อแล้ว
อุ้ยคุณแม่วัยรุ่นกันซื้ออะไรคะ
สเปรย์กันยุงไอ้ที่ทากันยุง
เอ้า
นี่ไม่สั่งอันนี้
อะไรอ่ะ
ครีมกันแดดค่ะ
นี่อะไร
จ่ายตังค์เองนะคะ
ไม่แล้วนี่อะไร
ไอ้เค้กไง
อ๋อเนี่ยเหรอ
เค้กเหรอ
อุ้ยอันแค่เนี้ยกล่องใหญ่แค่นี้เลยเหรอ
มันคืออะไรคะ
อืมค่ะ
มันคือแต้มสิวแต้มสิว
เพื่อ ให้สิวยุบ
เออให้สิว
นี่
เออคราวที่แล้วเขาก็ใช้
อันนี้ยูใช้อันนี้
มันหมดไปแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วเขาใช้หมดแล้ว
ดีแต่ตาบวมอย่างเงี้ย
จริงเหรอเกี่ยวเหรอ
เราเล่นไม่เกี่ยวไม่
อ๋อไอ้นะที่ขนตายาวใช่ไหม
เห็นมั้งแบบลงรีวิวในไอจีแบบยาวมากอะรีวิว
ใช่เขียนยาวมากอะลง story ด้วยประเด็น
อ่ะ ยาวมากคือขนตายาว
ไม่ไม่รีวิว
ไม่ใช่ เขียนยาว
รีวิวยาวอ๋อ
เขียนยาว
นึกว่าขนตายาว
อันนี้ดีมากหนูใช้อยู่
ไหนคะ
มันคืออะไร
คอนซีลเลอร์
อ๋อยังไม่ได้ใช้พวกเนี้ย
หนูใช้เบอร์นี้
คอนซีลเลอร์ไว้ทำอะไรคะ
ไว้ปกปิดใต้ตาใต้ตาหรือว่ารอยสิวอะไรอย่างเงี้ย
ป้องริ้วรอย
อ๋อ
นี่อวย
ปกปิดใต้ตาแล้วหนูมีแล้วเหรอ
ลูน่า eye cream
ค่ะหนูดำอยู่นะแต่ว่าหนูปิดไว้
อ๋อ
เดี๋ยวก็มี
ไหนพิมพ์ตาที่บวมหายยุบยัง
ยัง
ตาบวมยังไม่ได้ซื้อยาอะไร
แล้วก็มีอันนี้นี่ลูน่า eye cream
อุ้ยได้ไง
คืออะไรคะ
แบบที่ทำให้ใต้ตามันหายดำอะทาทาแต่จริงๆเหมือนมันก็
อืมก็อย่านอนดึกก็ไม่ดำแล้ว
ใช่ อ๋อน่ารักจังเลยอ่ะ
นี่
น่ารัก จังเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้ลิป
อ๋อ ยูอยากได้ลิปที่มันเปลี่ยนตามค่า พี เอช อะ
เพื่อ
เนี่ยอันเนี้ยก็เปลี่ยนตามค่า
ฮะ
พี เอช ที่มันเป็น
อืม
ทำไมอ่ะ
แบบดำอะ
ใช่
แบบมันดำใช่ไหมคะพอ
แต่พอทาแล้วมันจะแดง
เห็นไหมพอทาลงไปจะแดง
มันเปลี่ยนตามค่า พี เอช อะ
ใช่มันจะแบบให้เข้ากับผิวเรา
อืม
ใช่
เหรอ
ใช่จะเป็นสีชมพู
แต่ละคนทามาสีจะไม่เหมือนกันเนี้ยเหรอ
ใช่ feel นั้นค่ะ
จริงเหรอไหน
อ๋อ
นี่ตาทาเป็นสีนี้ป้ากวางทาที่สีอะไร
สีเดียวกันทาเลยนะ
ไม่อันนี้ก็จะของหนูมันก็จะค้ำๆหน่อย
เออเราออกออกมาเห็นไหม
เหรอ
เออ
ไม่รู้หรือว่าประกวางผิวขาวกว่า
แล้วก็ best seller นะคุณแม่
เออหรือว่าเรา
เอามาคุณแม่เอามา
ใช่ใช่เป็น seller หนูก็ใช้อยู่
ไม่เอาเราจะไปทำอะไรอะ เราไม่ใช้ใช้ทาอะไรลูกทาแป้งเหรอ
อันนี้ดีป่ะอันนี้ดีป่ะ
อ่ะอันนี้หนูซื้อ
อันนี้ดีแล้วเหรออ่ะอันไหนคะ
นี่ตาซื้อหลายอัน
best seller อีกแล้ว
อันนี้ดีเหรอ
จริงๆจริงๆที่นิตาไม่ซื้อเพราะมีหมดแล้ว ใช่ไหม
นี่ไงหนูมีหนูเอามาด้วย
อันนี้ดีป่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ท้ายหน่อย
ก็ดีแต่ว่าหนูรู้สึกว่าเขาให้น้อย
ปากกาตัดเส้นเหรอ ปากกาไฮไลท์
มันแบบแค่หนึ่งจุดแปดกรัมเองอะ
โอ้โอ้ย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 ท้ายให้ดูหน่อยท้ายให้ดูหน่อย
อ๋อที่ทาปากยา
ท้ายให้ดูหน่อยท้ายให้ดูหน่อย
นี่เขามีของเขามานี่
หนูหมุนออกมาแล้วอ่ะ
หายไปไหน
มันกลับเข้าไปไม่ได้
มันเออนี่นี่นี่
เธอนิตาพกเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงยีน
มันคืออะไรช่วยบอกหน่อยค่ะ
ลิปสติกค่ะ
มันเป็นลิปสติก
สีเดียวกันนี่อ๋อไม่คนละสี
อันนี้เป็นสีแบบส้มๆ
นะขอลองหน่อย
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
กดอะไรเยอะแยะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เขามีเขามีให้เช็ดอยู่
เออเขามีใช่ไหม
ใช้ดีอ่ะยี่ห้อเนี้ย อันละร้อยเจ็ดสิบเก้าอืม
ศูนย์ห้าคืออันไหนจ้าศูนย์ห้าคืออันนี้ ศูนย์สี่อันนี้โอ้
แล้วหนูเคยมีไหมลิปลิปแบบเนี้ยไม่มีนะ
แบบ กดแล้วแบบลิปก็จะออกมาอย่ากดเยอะนะไม่งั้นมันจะพุ่งเนี่ยมันจะอันนี้จะเป็นแบบคลิกอะค่ะคลิกแล้วเนื้ออันนี้มันก็จะออกมา
เอามามา
อืม
ใช่อย่างนั้นนะอุ๊ยน่ารักค่ะอยากได้อะซื้อดีไหม
อ๋อ
ดูก่อนเอาสีอะไรดี
เอาจริงซื้อไปก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เศร้า
คือพิมพ์ไม่มีเวลาใช้ไงพอตอนตื่นไม่ได้
หนูตื่นที่เช้าๆจะได้ใช้
นี่สีนี้น่ารักอะศูนย์สอง
พี่ตาซื้อพวกนี้ไปได้ใช้ทุก item ไหม
ใช้แบบหมดทุกแท่งเลย
เฮ้ยเขานิตาเขาตื่นแต่เช้ามาใช่ป่ะ
อ๋อ มันเป็นแรงบันดาลใจในการตื่นเช้าเพื่อมาแต่งหน้าใช่ไหม
ก็ต้อง
ไม่บางวันก็ไปแต่งบนรถ
อ๋อ
อุ้ยอันนี้ทำให้ปากแบบอุ้ยเกือบ
นี่ไงเขามีนี่ด้วยนะบ๊า
อืม
ไปแล้วไม่ได้
เขาจะมีอุปกรณ์ให้ลองมีที่ปัดขนตา ที่ปัดเนี่ยอายแชโดว์อะไรพวกเนี้ย ให้ลองไง
นี่สิ่งนี้น่ารักอ่ะ
ซื้อทุกสีเลย
ไม่มีตังค์
อืม อันกลางเข้มไปหน่อย
อันนี้แบบ อันนี้
อันเข้มอ่อน
อันนี้บาร์บี้
ไม่แต่ถ้าเกลี่ยมันก็ไม่เข้มแล้วนะคะแม่
อันนี้น่ารักเลย
เออ อันนี้น่ารักทำไมนะ
ลิ้นกระต่าย
สีลิ้นนี่น่ารักอะหรืออันนี้ดี
ลิ้นกระต่าย
เป็นสีแบบสีลิ้นกระต่ายอะค่ะ
เนี่ยค่ะลองค่ะลองค่ะ
อ๋อเป็นชื่อสีเหรอ
ใช่มันเป็นแบบ
เกิดมาไม่
หรือหนูเรียกเอง
เขาฮิตกันเขาฮิตกันเป็นสีลิ้นกระต่าย
อ๋อเราก็ลังบอกว่าเกิดมา
อ๋อ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารัก
เราไม่เคยได้ยินคำว่าลิ้นสีลิ้นกระต่ายเดี๋ยวเราต้องไปอ้าปากเขา
ใช่ไหมสีนี้น่ารักอะอยากได้สีนี้
อยากได้เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ฟังดูว่า สีนี้
ศูนย์แปด
ลองทาไปที่ปากเลยดีปะ
ไม่ได้
ยา
เขาไม่ได้
ไม่เอาอันนี้เอาอันไหนอันไหน
อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอะอุ้ยเลือกไม่ถูกอะเมื่อกี้ไอ้เลือกแล้วนะศูนย์แปดอุ้ยอันนี้
โอ้ยต้องจัดทุกแท่งเลยต้องจัดทุกแท่ง
หนูน่ารักทุกอันเลยอะสีอะ
อืม มันมีคำว่าสีน่ารักด้วยเหรอไม่ผมไม่รู้จัก
ใช่
ก็สี
สี
คือสีนี้
ก็น่ารัก
น่ารัก
น่ารักไง
อะ เดี๋ยวเลือกไว้ก่อนนี่อันนี้
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
มากกว่า
โอ้ยราคาไม่แรงนะของพวกนี้ของเด็กร้อยกว่าบาท
จะได้ใช้ไหมเอ่ยซื้อไปจะได้ใช้ไหมเอ่ย
ถ้ามองด้วยตาอันนี้น่ารักแต่ว่าต้องลอง
ถ้ามองด้วยจมูกอ่ะ
ถ้าสีอะ
ไม่ต้องลองก่อน อันไหนลองอันไหนเป็นอันไหน
อันนี้เบอร์สิบเอ็ดอันนี้ไม่รู้เหมือนกันมั่วเลยค่ะ
งงไปละ สีนี้ดูแบนๆไง
อ่ะดูหยิบศูนย์แปดมาใหม่หยิบมั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยิบไม้ก็สีน่ารักไงคะอันนี้
อันนี้ศูนย์หก
น่ารักดูดิพอเกลี่ยแล้วน่ารักมันจะจางๆอ่ะน่ารักสีเนี้ยน่ารัก
นี่อะไรอันนี้อันอันล่าง
เหรอ
เอ้า
แต่ว่าอันนี้มันก็เข้มไปนะ
ก็แตะนิดเดียวแล้วเกลี่ยสิเธอ
จิ้มเลย
นี่คือเงินเด็กจิ๋วซื้อเองนะถูกไหม
อืม
เอายกเว้นยกเว้นอันนี้อันนี้
ไม่ขอ ศูนย์แปด
อยู่ไม่ยากกันยุงแม่ <laughs> อันนี้ซื้อเองซื้อเองค่ะ
เลือกไม่ได้
ไม่ใส่ยังไม่ได้
นี่ตาก็ต้องเอาเงินค่าขนมมาซื้อเครื่องสำอางใช่
เอาศูนย์เอาศูนย์หก
อันนี้ตาม
ไหมถูกไหม
หรือต้องเอาเงินติ่งมาซื้อเครื่องสำอางหรือต้องแบบสละจากเจมีไนน์โฟร์เจมีไนน์โฟร์รู้ไหมว่าเราแบบเอาเงินที่เลี้ยงดูเธอมาซื้อเครื่องสำอาง
มาประกอบถือให้
ไม่เขาด้วยกับเธอกี่เท่า
เอาเงินที่เลี้ยงดูเธอ
ไม่ก็คือเงินค่าขนมของนิตาใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม
คือเขาเรียกเงินค่าขนมเขาว่าเงินที่เลี้ยงดูติ่งดารา
อืม
ปากใส
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ที่เป็นแบบเปลี่ยนเป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นตามค่า pH เหมือนกันนั่นแหละ
อันนั้นมันสีดำใช่
น่ารักอะอยากได้แพ็กเกจมันน่ารักดี
ฮะตามค่า พี เอช จริงแล้วเหรอ
ไม่ไม่ทาไปที่เออใช่ทาไปที่มันเป็นเจล
น่า
ดี
ใส
รัก
ด้วย
แต่พอทาแล้วว่ามันจะเป็นสีชมพู
น่ารักอะ น่ารักมากแพ็กเกจก็น่ารัก
คือแบบนี้คือเพื่อให้เด็กสนุกเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่มันจะปรับเข้ากับโทนผิวเราไงคะ
นี่ไงยูอันนี้ว่าที่ยูใช้อ่ะขวดหมูป่า
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่หวีขนหมูป่า
นี่ตายไม่จัดไปเหรอ
ฮะ
หนูยังไม่ซื้อเหรอลูก
หวีหมูป่า
ยังไม่ซื้อเลย
ทำไมอ่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
เด็กจิ๋วชอบมาก
นี่ว่าหนูใช้เวทแบบอยู่
นี่ไงลองดูสิลูกนะเขามีให้ลอง
ไม่
อ๋อ
โน
นี่ต่างเขาไปลองที่บ้านเราแล้ว
อ๋อ
เขาชอบมาก รึบ ยาไม่รู้ใครมาหวีบ้างเนี่ย
อ้าว
อ้าว
<laughs> นี่ตาลองไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
แต่เด็กจิ๋ว confirm ว่าดีจริง
นี่เขามีแพ็คแถม
ใช่ค่ะที่แล้วก็แถมอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย
แปดสิบเหรอ
เฮ้ยแปะเลยได้ไหม
ไอ้แปดสิบวันนี้คือแปดเพื่ออะไรอ่ะเพื่อฮิวมันด้วยป่ะ
ให้มันยุบเหรอ
ให้มันยุบเหรอ
ไม่ให้มันดูดสิวออกแต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่
แต่จริงๆปรากฏว่ามัน ไม่ค่อยได้ผล
มันถ้าเกิดช่วยมันจะต้องเป็นแบบใส่ในเซเว่นอ่ะอันนั้นดูดจริงแต่ว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่เป็นลายๆก็แค่ให้มันน่ารักน่ารักเฉย
เป็นน่ารัก
ปิดไว้ไม่ให้เห็นหัวสิว
อ๋อ
อันนี้จะติดเลยเหรอ
ๆบางคนไม่มีสิวก็ติดติดให้มันน่ารักน่ารักเฉย
เออ
หมดไปแค่ห้าร้อย
เฮ้ยหนูซื้ออะไรมาเอาสองอย่าง
สองอัน
เครียดเลย
ๆตาเครียด
ไม่มีตังค์
อาจจะทาเลยทาสิ
เอ้ยอันนี้คือตึกจุฬาหรือเปล่า
ศูนย์หนังสือจุฬา
อ๋อแล้ว
แล้วจุฬาอยู่ไหนอะ
ตึก
มันก็จุฬามันก็อยู่รอบๆไปหมดแล้ว
ตึกที่แบบว่าเขาเรียนบาซายอยู่ตรงไหนคะ
น่าโอ้โหแม่ไม่รู้ว่าคณะ
ทำไมใครเรียนอยู่ที่นั่น
เจมินาย
นั้นอยู่ตรงไหน
หรอ
เจมินายเรียนบาซาย
อยู่รั้วใหญ่หรืออยู่ฝั่งโน้นไม่รู้เลย
อ๋อโฟนเรียนอยู่นิติ
อืมโรยเรียนนิติ
อ่าใครรู้เม้นเลยค่ะใครรู้เม้น
ตึกบาซายอยู่ตรงไหนคะ
บาซา
มันคือคณะอะไรคะ
คณะบาซาเนี่ยมันเป็นคณะใหม่ไม่รู้
แบบมันเป็น feel แบบ อืมศิลปะแล้วก็แบบมี
จะทำสตาร์ทอัพป่ะ
เรียนหลายๆอย่าง
เรื่องหลายๆอย่างมันเป็นรวมๆแล้วก็มีแบบว่า
เหรอ
อธิบายไม่ถูกอะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันแบบ
เคาะเคาะ
เพื่อ
เอสมา
เอ เอสเอ็ม อาร์ พาไปร้านอันนี้หน่อยปิดยัง
อ๋อเออไม่รู้ปิดยังอ่ะทำไมเราไม่
ปิดแล้วชัวร์
ไปร้านอะไรนะ
รีบไปอ่ะ ร้านกิฟต์
กิบอันเนี้ยคราวที่เราไปแล้วมันปิด
อ๋อ
ไปทางโน้น
ไปทางนี้ก็ได้จะทะลุทางนี้ก็ได้
ปะปะปะ
อ้าวทางนี้ก็ใกล้กว่าดิ
ไม่เชื่อเด็กจิ๋วเลยไปเชื่อในตายกว่าปะ
ทางนี้ก็ได้
เอออันนี้ทานนำ
จริงๆขอโทษนะแต่ปาไม่มั่นใจตัวหนูเลยลูก
ทำไมจะทาเหรอ ทาเลยไหม
ฝากถืออันนี้
ระวังหล่นหาย เดี๋ยวใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่า <laughs> ร้านนั้นคือขายอะไรคะอินเตอร์อะไรเนี่ย ทำไมคนเยอะขนาดนั้นน่ะรู้แล้วว่าอาหารอะไร
อาหารอะไร
อะไรอร่อยคะร้านเนี้ย
ไม่รู้อะค่ะกิฟเหรอ
เออคนเยอะมากเห็นไหม
มันดูไม่แป๊ะมันดูธรรมชาติ
เออสวยสวยสวย
สวยสีสวย
เออเห็นเห็นดูออกไหม
อันนี้ก็สวย
ดูออกไหมคะ
ก็นิดนึงของนิตา
ออกแต่นี้ตาเข้มกว่า
เข้มกว่า
น่ารักน่ารัก
เขาทาเยอะกว่า
ก็หนูทาแบบแต้มๆเอาอะไปไปดีกว่า
อ่ะมาเก็บ
มีคนคอมเมนต์มาว่าสาวๆสมัยนี้ให้เลือกระหว่างผู้ชายหล่อกับผู้ชายรวยเลือกอะไรคะ
ผู้ชายหล่อ
หล่อ
หล่อ
ใช่
เดี๋ยวหนูเลยอาถาตามเอง
ใช่ถ้าเกิดเขาหล่อจริงๆอะนะให้เราเลี้ยงตลอดชีวิตก็ยอม
อ๋อโอเคค่ะ
ก็ยอม
จึ้งเลยจึ้งเลย โอ้ แบบนี้เหมือนนี่เลยเหมือนฮ่องกงชัดๆเลยคุณแม่
อืมใช่ร้านนี้เหมือนฮ่องกง แบบต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปอ่ะตอนจะเข้าไหม
เออ เดี๋ยว survey ข้างหน้าก่อนนะ อุ้ยคุณแม่เขามีของเหมือนฮ่องกงด้วยของเล่นน่ะ
เหมือนเหมือนร้าน gift shop ที่ฮ่องกงเลยมันจะห่อแบบนี้แหละ
อืม
วางๆแบบเนี้ย
อ่ะเข้าไปดูหน่อยปะ
นะ
ห้ามถ่ายไม่ได้ห้ามถ่ายวิดีโอ
ห้ามนำอาหารเข้าไป
อ๋อเนี่ยกิฟที่ตามหา
มา ทะเลาะกันเลย
โอ้นี่ร้านเป็นของแบบว่าน่ารักนั้นเลยอ่ะ
อยากได้อันนี้อ่ะ
จะเอาอันนี้
แต่อันนี้มันใหญ่นะ
เออจริงใหญ่จริง
มันติดเข้าไปถึงที่หัว
คุณแม่ขนาดคนฮ่องกงยังต้องมาร้านนี้เลย
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อนี่คือดูตัวอย่างที่หัวนิตานี่นะ
นี่ไงตัวนี้
คือวัยรุ่นเขาชอบแนวนี้กันเหรอฮะหรือว่า
เขาฮิตกัน
โอ้
นี่แบบนี้คล้ายๆอันนี้ตา
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีใช่ไหม
แบบนี้ หมดแล้วเหรอ ไม่ น่าจะหมดแล้วอ่ะแบบซาริโออ่ะ
คุณแม่สมุดไหมสมุดคุณแม่ชอบสมุด
ขอโทษนะคะแบบแบบนี้หมดแล้วเหรอคะ หมดค่ะ มันเหลือรายแค่นี้ค่ะ จะเข้าใหม่ทีช่วงเดือนหน้า
อ๋อขอบคุณค่ะ
อืม
อืมแบบนี้ใช่ใช่
เฮ้ย เนี่ยนี่ตาหนูชอบไหมเหรอ
ใช่แต่ก่อนหนูชอบ
จริงๆอันนี้น่ารักแต่มันใหญ่ไปอ่ะ
ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใหญ่ครึ่งหัวเลยเธอ
อืมใหญ่จริง ใช่ใหญ่มันใหญ่
อ๋อมันใหญ่
โอ้ ติดกันขนาดนี้เลยเหรอนี่ สุดยอด
ปะของเขาเดินหน้าไปเถอะ
โอ้แบบของเยอะมากอะ
เฮ้ยจิ๋วนี่น่ารักเนี่ย
อ๋ออันนี้
ว่าถึง
นะ
เร็วมาก
ยางมัดผมบวกกับกิ๊บติดผมหนึ่ง
อันนี้ที่มันเป็นตัวของดิสนีย์
ใช่ นึกถึงฮ่องกงเลยเนาะ
ก็ลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาตามติดชีวิตอีกว่าวันๆเราไปเที่ยวกันบ้างเราทำอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ไป
มาครั้งหน้าหนูก็มาร้านเดิมอ่ะเชื่อไหมล่ะ
ใช่ก็มาแต่ร้านเดิมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ บางก็จริงแต่บางทีก็แบบบางทีก็มาถ่ายรูปบางทีก็อะไรไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคไว้วันหลังถ้าอยากจะมาดูอีกก็ตามคอมเมนต์เออก็คอมเมนต์มาแล้วกัน
ใช่ว่าอยากดูอะไรไปไหนอะไรอย่างงี้แล้วก็เจอกันค่ะบ๊ายบาย
อ่าอ่าโอเคโอเคบ๊ายบาย